คิวพี่ขอสิบนาที
ไม่ได้หนูจะเล่นตอนนี้ถ้าพี่ใหม่ไม่ให้หนูหนูจะร้องไห้แล้วนะ
อย่าเอาแต่ใจสิเกลลี่ เกลลี่จะส่งเสียงดังทำไมเนี่ยพี่ไม่ได้แกล้ง
พี่วุ้นค่ะหนูขอเล่นอันนี้ด้วยได้ไหมคะ
อ้าวเกลลี่อันนี้ก็มีทำไมหนูไม่เล่นล่ะ
แต่หนูอยากเล่นอันนี้อ่ะอันนี้อันนู้นน่ะมันแตกไปอันนึงแต่หนูชอบเล่นอันนี้อ่ะ
โหเกลลี่แต่พี่มาก่อนนะ
ถึงหนูมาที่หลังหนูก็มีสิทธิ์เล่นได้พี่วุ้นก็ต้องหัดแบ่งปันนะคะ
พี่อะแบ่งปันอยู่แล้วแต่พี่อะขออีกสิบนาทีก็แล้วกัน
ไม่ได้หนูจะเล่นตอนนี้
อย่าเอาแต่ใจสิเกลลี่ถ้าทำตัวแบบนี้อะจะไม่มีคนเล่นด้วยนะ เกลลี่จะส่งเสียงดังทำไมเนี่ยพี่ไม่ได้แกล้ง เออนั้นก็เชิญเล่นไปคนเดียวพี่ไม่เล่นด้วยละ
เย้ในที่สุดเราก็ได้เล่นแล้ว แผนของเราดีดี ดีจัง แค่แกล้งร้องไห้ก็มีคนแบ่งปันแล้วเฮ้ยนั่นพี่ใหม่นี่นาต้องไปขอเล่นของเล่นซะแล้วล่ะ พี่ใหม่คะหนูขอเล่นหน่อยได้ไหม
เกลลี่พี่เพิ่งมาได้มานั่งเมื่อกี้นี่เอง
แต่หนูอยากนั่งนะไม่งั้นหนูจะร้องไห้แล้วนะ
อ้าวทำไมเป็นคนแบบนี้ล่ะเกลลี่ตั้งแต่พี่รู้จักเกลลี่มาเกลลี่ไม่เคยทำนิสัยแบบนี้กับพี่เลยนะ
ก็หนูอยากเล่นน่ะ
พี่มานั่งก่อนนะถ้าอยากนั่งก็รอคิวพี่ขอสิบนาที
ไม่ได้หนูจะเล่นตอนนี้ถ้าพี่ใหม่ไม่ให้หนูหนูจะร้องไห้แล้วนะ
ทุกคนคะ ถ้าใครดูคลิปนี้อยู่นะคะ คลิปนี้เป็นเพียงแค่การแสดงนะคะ ทุกคน อย่าเอาเป็นเยี่ยงอย่างการเอาแต่ใจเป็นสิ่งไม่ดีค่ะ เดี๋ยวเราไปดูต่อกันเลย เกลลี่ลุกขึ้นมาเดี๋ยวนี้เลยนะ ไม่งั้นพี่จะฟ้องครู
พี่ใหม่ก็ต้องให้หนูเล่นก่อนสิ
เกลลี่เมื่อกี้พี่ก็เห็นเกลลี่ไปโวยวายกับวุ้นน่ะ โอ๊ยเกลลี่หนวกหัว จะเล่นก็เล่นไปเลย
เย้ได้เล่นของเล่นอีกแล้ว ดีใจชะมัดเลยแผนของเราวันนี้ได้ตั้งแกล้งทั้งสองคนพี่ใหม่พี่วุ้นอีกหลายคนเราจะเอาไปแก้ใครดีนะ ติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตักเฮ้ยนั่นไงพี่วุ้นเปลี่ยนของเล่นแล้วเฮ้ยน่าเบื่อไปเล่นของพี่วุ้นดีกว่า
เบื่อเกลลี่หนีมาเล่นอันนี้ดีกว่า
พี่วุ้นคะหนูขอเล่นหน่อยได้ไหมคะ
ได้สิเกลลี่นู่นไงมีอีกอันหนึ่งอ่ะไปเล่นสิ
พี่วุ้นแต่หนูจะเล่นอันนี้
ไม่ได้พี่เล่นก่อน
หนูจะเล่นหนูจะเล่น
โอ้ยได้ยินเสียงไปแต่ไกลเลยนะเกลลี่ เมื่อกี้ก็ทำพี่โวยวายพี่นะไม่เป็นเด็กแบบนี้ล่ะ อันนี้ก็มีทำไมไม่เล่น
ใช่เกลลี่ถ้าเป็นแบบนี้นะ พวกพี่จะไม่เล่นด้วยแล้วนะ
อ้าวก็หนูอยากให้พวกพี่เอาแต่ใจหนูนี่คะ
ทำไมต้องเอาแต่ใจด้วยล่ะ การเอาแต่ใจเป็นสิ่งไม่ดีนะ
ใช่ เกลลี่ทำผิด พวกพี่ก็ต้องเตือน
ใช่ ถ้าพี่ไม่เจอเกลลี่เนี่ย เกลลี่ก็จะไปทำกับอีกหลาย ๆ คน เขาก็จะไม่ชอบเกลลี่ไง
ใช่ อีกหน่อยนะ เพื่อนจะไม่คบเกลลี่ละนิสัยแบบนี้อ่ะ
จริงๆเหรอคะ จะไม่มีใครเล่นกับหนูเหรอ
ใช่นิสัยแบบนี้ใครจะไปอยากเล่นด้วย นึกถึงใจเขาใจเราสิ ถ้ามีคนมาโวยวายแบบนี้เกลลี่ชอบไหม
เออหนูไม่ชอบเลยค่ะ
ก็เห็นไหมล่ะ ก็ความรู้สึกเดียวกับพี่กับพี่วุ้นนั่นแหละ
เอองั้นหนูขอโทษนะคะ ขอโทษค่ะพี่ใหม่ ขอโทษค่ะพี่วุ้น
ดีมากจ้าสำนึกได้ก็ดี
แล้วอย่าไปทำกับใครนะเกลลี่
หนูไม่ทำกับใครแล้วค่ะ หนูกลัวไม่มีเพื่อนเล่น
ดีมากจ้ะ
ดีมากจ้ะ
เด็กดีไม่ขี้แย ไม่ขี้เอาแต่ใจนะคะ